สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่มีแต่ตัวเลข วันนี้ตัวเลขเต็มไปหมดครับ เพราะเป็นอาทิตย์ที่ 1 เมษายน 2555 ครับ เดือนที่เขาว่าร้อนที่สุด ร้อนที่สุดในบรรดา 12 เดือนก็คือเมษานี่ครับ แต่วันนี้จะร้อนแค่ไหน ตัวเลขจะเยอะแค่ไหน SMS มาครับ เพราะว่าผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบเสี่ยงโชค
69ครับ69ครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกหรืออะไรนะคือเมื่อคืนผมฝัน
ถ้าคุณก้าวที่ 7 ปั๊บ ผิดทันที
ก็มันจะต้องมี9ที่8ต่อไป
เพราะฉะนั้นแค่ 69 พอครับ
69พอครับถ้าเกิด9ที่7ไปนี่ถือว่า อาจจะผิดพลาดได้เมื่อคืนผมฝันว่าผมเนี่ยเดินเข้าไปซอย6แล้วอยู่ดีๆทะลุไปซอย9เลย
อ๋อ คุณเอาความฝันของคุณมาทำให้แฟนหมัดมวยของเรา
ไม่
พังหรือเปล่าเนี่ย
ผมบอกแค่เฉยๆไม่ได้ว่าอะไรคือมันแค่ความฝันนะหัวหน้ามันไม่ได้ว่าเป็นความจริงที่ไหนล่ะ
แต่สถิติที่ผมบันทึก ลงกินเน็ตตัน
เฮ้ยก็มีแต่กินเนตบุ๊กนะ
กินเน็ตตันเลยครับผมบันทึกไว้แล้วว่า ถ้ามื้อใดก็คือเมื่อไหร่
ครับ
ที่หวยออกวันอาทิตย์ วันนั้น
จะต้อง
ไม่เบิ้ลก็หาม <laughs> นี่
เบิ้ลหามนี่เทเบิลไม่รอดนะ
ไม่รอดนะวันนี้นะ
ผมบอกให้นะเบิ้ลหามนี่คนจะคิดอุ้ยเทเบิลวันนี้เจี๊ยนะดูสิหวยออกไอ้นี่หวยออกไอ้นี่เบิ้ลนู่นเบิ้ลนี่เสร็จเหมือนกัน
เสร็จครับเพราะว่าทุกวันอาทิตย์เนี่ย สถิติเนี่ยเขาจดมาแล้วว่าไม่เบิ้ลก็ต้องหามครับ
ครับ เขาบอกแล้วไงว่าวันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็น วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับ แต่อันนี้มันเป็นแค่การเสี่ยงมันไม่รู้จะถูกว่ามันเป็นอนาคตแต่เมื่อวานนี้ครับใครที่ดูมวยรายวันแล้วเข้าไปใน Facebook มวยรายวันนะครับขอโทษทีครับไม่ว่าจะเป็นเหิน
เยี่ยม
หรือว่าสี่มนุษย์
โอ้ยคนนี้คบไม่ได้เพราะมันมีสี่มนุษย์มนุษย์เดียวก็แย่
แล้วก็ที่สำคัญใครรู้ไหมครับ
ใครครับ
เพชรพนมมีนโยธิน
โอ้ยตัวนี้ เหนียวแน่นเหลือเกิน
พลาดคนเดียวคู่เดียว
คือ
ก็คือเจ้าไข่มุกดำ
อ๋อนี่เดี๋ยวนี้มวยรายวันมีเฟซบุ๊กเหรอ
มี
เฮ้ยผมเปิดทำไมไม่เจอ
คุณเข้าไป search เลย
ว่า
มอม้าวอแหวนยอยักษ์
ครับ
รอเรือสระอายอยักษ์ถูกต้องครับ
ภาษาไทยเหรอ
เป็นมวยลายแล้วนะ วอแหวนไม้หันอากาศนอหนู อ่านว่ามวยรายวัน search เข้าไปปัง
ปัง
ขึ้นมาเลยครับเป็นโกตัน พิกกี้
ปอนุยเขียว
หนุ่ย เขียวน้อยป๋อง อยู่กันเป็นนั่งเป็นกลุ่มครับแต่งชุดปีใหม่นั่นแหละครับคือพวกเรา Facebook ของพวกเรากดเข้าไปครับแล้วเข้าไปปั๊บเนี่ยอันไหนถูกใจเข้าไปดู รายการย้อนหลังเหรอดูได้
ครับ
วันนั้นพลาดดู search เข้าไปแล้วกดดูครับได้วันนี้ ได้ทุกวัน
คงงงสิท่าคงงงสิท่าคิดว่าไงรู้ไหม
ครับ
ขนาดส่ง SMS พิมพ์ SS ยังพิมพ์ไม่เป็นเลยแล้วไปกด Facebook พอดีวันนี้ก็ไม่ได้ดูย้อนหลัง
อุ้ยคนที่เข้าไปดูนี่ น่าจะเป็นร้อยแล้วนะ
ประมาณ โอ้ยเนี่ยเห็นไหม ประมาณ 150,000 คนช่วงก่อนนี้เป็นไงจ้าขนู
ไม่หมายถึงที่กดไลค์เข้าไป
เอาไลค์เข้าไปดู
คุณเข้าไปดูเป็นแสนเป็นล้านนะมันไม่มีประโยชน์
ฮะ
คุณต้องกดไลค์ครับไลค์ก็คือภาษาไทยก็คือ
สระไอ
ไม่ใช่ครับ
อะไรฮะ
ไลค์ก็คือชอบ
อ๋อด้วยผมกดภาษาไทย
แปลเป็นไทยคือ
ชอบครับไลค์
กดไลค์ชอบพวกเรา
นี่ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าไลค์เขาจะพูดอย่างนี้
ครับ
lies
อ๋อ
lies
กด
lies
ชอบพวกเราครับไม่ว่าจะกี่คนก็ช่างครับชอบเข้ามาชอบเข้ามาจะทำให้ Facebook ของพวกเราเนี่ย
เจริญเติบโตครับ
แข็งแกร่ง แล้วก็แข็งแน่น ไม่มีคำว่าอ่อนไหวอ่อนแอแล้วก็จะมีของดีๆไม่ว่าจะเป็นมวยบอลเนี่ยลองเข้าไปดู เดี๋ยวจะหาว่าพวกผมธรรมดาจริงๆแล้วพวกผมไม่
แต่ ไม่ธรรมดาครับ <laughs> คือชัยยามิตรชัยหรือมิตรนครแต่ที่แน่ๆนะครับวันนี้เอาคู่มวยก่อนดีกว่าเราพร้อมกับเลทนะเลทนะกรุณาหยิบปากกาถูกต้องคุณต้องหยิบปากกาและก็หยิบกับโทรศัพท์
จัดมาครับ เอ้ยเอาไปวางเอาไปเก็บเลย
อย่าเพิ่งเก็บสิครับ
ไปหยิบ เมจิกมันไม่ได้เส้นมันใหญ่
อ๋อเมจิก
ไปหยิบปากกาครับสีอะไรก็ได้มา
ผมนับ1 ถึง 3กันสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมนะไม่ว่าจะเป็นพี่โอสุราษฎร์แล้วก็ทางด้านเซียนมวยหลักๆเยอะแยะเลยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะติดตามรายการเรา
ครับ หนุ่มบางขุนเทียน
คุณหมีกระทุ่มแบน
ครับ
10 18สโนไว้ลำยองน้องทิพย์
น้องทิพย์ไม่ต้องเสียใจครับเพราะเมื่อวานฝนก็ถล่มกรุงเทพยับเหมือนกันครับ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณเขยชัยภูมิ
โอ้โหเมื่อวานพลาดไปนิดเดียวผมบอกว่าสี่มนุษย์สี่มนุษย์คุณไปอะไรก็ไม่รู้
แล้ววันนี้ยังไงแจงเลยทีเดียวเลย
ไม่ยากครับเดี๋ยวจับเลยครับสำหรับผู้ได้รับ ถ้วยเกียรติยศ
พร้อมกับ
ลายเซ็นเขาทรายแกเล็กซี่นะครับนี่เป็นที่เรียบร้อยครับนี่เป็นถ้วยจากชมรมเพื่อน19นะครับประธานงักอูแซ่ลิมร่วมกับเราครับมวยรายวันจัดทำถ้วยนี้ขึ้นมานะนี่ลายเซ็นพี่ละเขาทรายแกเล็กซี่ตรงนี้เขาเซ็นว่าแด่
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าซูมนี่จะเห็นครับ แด
ซูมนี่ภาษาแปลเป็นไทยครับ
ก็คือดึงไปใกล้ๆนี่ครับแด แดนะครับโคตรเซียนมวยรายวันครับแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษโคซอย และเป็นภาษาไทยอีกเขาทรายกาแล็กซี่และครอบครัว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังโซ่ข้างหลังเนี่ยอีกที
<laughs> มีไหมมีและครอบครัวไหมครับนี่ครับเขาทรายกาแล็กซี่ครับ สวยงามเหลืองอลามไปวางตู้บ้านใครก็มีสง่าราศีร่ำรวยเงินทองที่บ้านนั้นครับนี่สวยงามมาก
เอาละครับ ผู้ที่ได้โชคก็คือถ้วยใบนี้มีแค่5คนครับ
ครับ
ผมจะประกาศชื่อเลยก่อนจะเข้าคู่มวยไหนๆจะมาแล้วเพราะว่าตอนนี้ไปหยิบปากกากันมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
คนแรกครับขอแสดงความดีใจกับคุณหนูเล็กครับ ท่านที่สองครับคุณอ้อมรักหงครับ
แหมคนนี้ ยิ่งดูมวยรายวันทุกวันยิ่งจะเป็นเซียนขึ้นทุกวัน
วันนั้นไปที่โคราช
ครับ
เจอผม วิ่งมาหาผม บอกขอถ่ายรูปหน่อยสักพักเดียวพี่เป้าของเราตอนนี้อยู่โรงพยาบาลถามว่าพี่เป้าอยู่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
ครับ
ถ่ายรูปกับพี่เป้าเขาบอกว่าเพิ่งจะเห็นเนี่ยว่าพี่โกเนี่ย หล่อจริงๆ
<laughs> พูดโกหกพูดปดเนี่ยผิดศีลนะอ้อม
ครับและคนที่สามครับก็คือคุณสองมอครับ
สองมอก็คือ ไม่รู้สองอะไรล่ะครับ
และ สุภาพสตรีครับ
ผู้หญิงทุกวันนี้เก่งจริงครับไม่ว่าจะเป็นคุณหนูเล็กและก็คนที่สองคือ
คุณแม่มดครับ
แม่
คือ
มดในนิยายเนี่ยมีเวทมนต์นะแต่ตัวจริงไม่รู้แม่มดของเรานี่
เอาไว้พรมน้ำมนต์หรือเปล่า
<laughs>
คือสุภาพสตรีเนี่ยก็คือแม่บ้านคือแม่บ้านเนี่ยนะครับก็บางทีก็ไม่ได้แบบแฟนเนี่ยเป็นเซียนมวย
ครับ สับหมูไปด้วยฟังไปด้วยแหมวันนี้ข้อมูล
แล้วก็ดูไปด้วย คือแฟนเนี่ยเป็นเซียนมวย
<laughs> ครับ
คนเล่นมวยอย่างเงี้ยพอแฟนเปิดปุ๊บเนี่ยแม่บ้านเขาก็มาดูตามเขาอาจจะถูกใจคุณตันหรือคุณโกคุณปอนุยหรือคุณเขียวหรือคุณน้อย
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบก็เลยติดตามดูพอดูเสร็จก็เลยเสี่ยงทายมา
ครับก็เป็นอะไรที่ว่าเก่งครับผู้หญิง
สุดท้าย นะไม่เก่งจะเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอ ใช่ไหมและคนสุดท้ายครับคุณหมูบินครับ
หมูบินนี่ก็แหมไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่
ห้าท่านนี้นะครับ เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวหัวหน้าตันเดี๋ยวเอาปอหนุ่ยมาไหมเดี๋ยวให้ปอหนุ่ยให้เกียรติเขาหน่อย
ได้ได้
ให้ปอหนุ่ยนี่เดินเข้ามาจับแบบนี้เลยนะให้ปอหนุ่ยก็แล้วกันนะครับเรามาเข้าคู่มวยกันก่อนนะครับคู่มวยนะครับช่อง9ศึกอัศวินดำนะครับ
ใช่ครับ ได้
ก็วันนี้ถ่ายทอดกระเที่ยงตรงคู่ที่1เป็นพันพยัคฆ์โคกชงายพบกับมาลัยเงินสิทธิ์คูโนดคู่ที่2ครับดาวดวงเด่นปิ่นสินชัยหรือเชียงรายน้อยปิ่นสินชัยพบประกายทองสิทธิ์น้อย คู่ที่3ครับแชมป์สิทธิ์สารวัตรศักดิ์พบกับพิษ ท่าแสยาสัตว์
ครับ
นะครับนี่คือช่อง9หลังจากนั้นก็ช่อง
เลทมีไหมช่องเก้า
ไม่มีฮะ
ไม่มีนะครับ
เพราะว่าวันนั้นโดนคู่ที่4ครับ100 ละบาทเอาไป
ร้อยละบาท เลทปิดทันที
ปิดกระทันหันแม้กระทั่งโต๊ะเล็กๆใช่ครับ
ใช่ที่พี่มิตรจัดหรือเปล่า โอ้โหพี่มิตร มาอยู่ราชดำเนินก็ปั่นป่วน
ครั้งแรก ครับ
ไปอยู่ช่องเก้าปั่นป่วนอีก
คือพี่มิตรนี่จัดมวยดีเขาจัดมวยดี
โอ้จัดทีไรพลิกทุกที
แล้วก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของกรรมการเขา
ครับ
คนจัดเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ครับสนุกสนุกครับ
แล้วก็ช่องเจ็ดสีนะครับ บ่ายโมง45นะครับประกาศเตรียมเพราะว่าเราจะมีเลทตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงออกทัศนวิจารณ์เนี่ยจะมีเลทเนี่ยบอกกันอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
คู่ที่หนึ่งครับวันนี้เป็นหารสอสักกลินพบน้ำตาลเอสิทไทยแลนด์นะครับเลทตอนเช้านะตอนนี้นะทางด้านหารต่อหาซี่ คู่ที่สองครับเพชรทองไทยเพชรเมืองตราดนี่ซ้อมอยู่กับเสี่ยสมหมายนะ
ครับ
พบกับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งววิริยาพงศ์หรือเพชรน้ำหนึ่งพุ่มพันม่วงเดิมนะครับเลทคู่นี้เปิดไข่ต่อรวย คู่ที่สามครับฉลามทองสิท